สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกันนะที่แอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ แม่หมอไม่สามารถลงคลิปสั้นได้นะคะ เนื่องจาก YouTube มีกฎใหม่นะคะ ซึ่งแม่หมอก็ไม่ค่อยเข้าใจกฎนะคะว่าทำไมถึงไม่ผ่านนะคะ พยายามหลายรอบแล้วนะคะ เกือบสิบรอบอะก็ไม่สามารถที่จะผ่านกฎเขาได้ ซึ่งก็ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ไม่ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปสั้นเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไงถ้าแม่หมอไม่ได้อัพคลิปเลยหรือว่าขาดการอัพนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ Ten of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เป็นสิบเหรียญเลยนะคะ The Lover นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนรายล้อมเขานะคะ อาจจะเกิดในราศีเมถุนได้นะคะ ในบางท่านนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกอยู่นะคะ Five of Pentacles นะคะ เวลามืดๆค่ำๆนะคะ เขาก็จะคิดถึงคุณนะคะ นั่งคิดถึงคุณนะคะ แต่เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้น่าจะจบกันไปแล้วนะคะ มีหัวกะโหลกอยู่ข้างๆนะคะ เขาคนนี้อาจจะเคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะคะ Six of Swords นะคะ เขาได้เคยหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ เคย move on จากคุณไปแล้วนะคะ The Magician นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ รอบรู้นะคะ เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ขอขยับนิดนึงนะคะ The Star นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานคุณได้นะคะ สลับกันได้นะคะ หรืออาจจะใช้คำพูดในการเยียวยาผู้คนได้นะคะ เจ็ดไม้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีกำแพงกันนะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งเฉยใส่กันก็ได้นะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะ สิบไม้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือน เหมือนมีอุปสรรคมีความยากลำบากนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเป็น ซูเปอร์เกิร์ลนะคะ มีแสงสว่างตรงตานะคะ เหมือนเขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายนะคะ เขาก็พร้อมที่จะสู้นะคะเจ็ดดาบนะคะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้านะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีความ มีความยินดี Four of Swords นะคะ เหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะนิ่งเฉยใส่กันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ เงียบ เงียบแบบ เงียบแบบว่าลืมกันไปเลยก็ได้นะคะ เงียบแบบเงียบมากๆนะคะ มาดูไพ่สุขีกันนะคะ ทำความเข้าใจนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ ตามสื่อโซเชียลได้นะคะ ทำความเข้าใจกับคุณอยู่นะคะ มีน้ำใจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ร่มรื่นนะคะ เขารู้สึกว่าเขาร่มรื่นนะคะ เมื่อเขาคิดถึงคุณนะคะ คุณคือ คุณคือที่ที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ ชนะมานะคะ เขาอยากจะชนะความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ ในตอนนี้ เขาอาจจะมีเรื่องที่คิดมากอยู่ในใจนะคะ แต่เขาอยากจะชนะความรู้สึกตรงนั้นนะคะ ห่วงใยนะคะ เขาห่วงใยคุณนะคะ เป็นห่วงคุณนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ พูดไม่เก่งแต่ก็ชอบเธอจริงๆนะ เธอเคยแคร์เราไหม เรามีหลายเรื่องที่บอกเธอตรงๆไม่ได้ นี่คือข้อความความรู้สึกที่เขาอยากบอกคุณนะคะ มาดู Angel Answer กันนะคะ Big Happy Change นะคะ จะมีความสุขครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ Peaceful Resolution นะคะ จะมีสันติวิธีเกิดขึ้นนะคะ With the next few months นะคะ อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีความสุขครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ คุณและเขาอาจจะได้มีการมาเคลียร์ความรู้สึกของกันและกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ